สวัสดีครับโมดอยแม่ปั๋งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลก ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งพระเข้ามาทางเพจโทรคุยกับพี่แล้วคร่าวๆว่าขอนัดดูตัวจริงนะ ว่าโอกาสแท้มันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีพระอะไรอย่างอื่นบ้างที่พี่เขายังไม่ได้ส่งรูปมา วันนี้ก็เลยเดินทางมา ก็วันนี้ก็รอพี่เขาอยู่ เดี๋ยวใกล้ได้เวลาละนัดพี่เขาไว้ละวันนี้ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่าการซื้อขายนี่มันเป็นยังไง เป็นแบบไหน แล้วแท้ไหมไปชมกันครับ
แท้ใช่ไหมมันเป็นร้อยปีใช่ไหมย้อนยุคหรือเปล่า
ใช่ ไม่ไม่ไม่แท้เลยพี่เป็นร้อยปีแต่ไม่แท้
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
รอยหน้า
เป็นอย่างนี้พระองค์เนี้ยนะ เขาเหมือนแบบปลวกมันกินอ่ะ รอยมันอย่างเงี้ยรอยผ้าปลวกเนี่ยปลวกมันกินมันอะไรแล้วเราก็ นี่
มันไม่น่ากินนะพี่น่าจะเป็นขี้ปลวกมากกว่า
เป็นขี้ปลวกพวกอะไรเนี่ยแล้วเราไปรื้อตู้รื้ออะไร
อืม แปลกนะที่เหลือส่วนใหญ่มันไม่แท้มีมีอันนี้น่าจะคนละที่ป่ะพี่พวกนี้
พวกนี้เป็นพระที่ผมไอ้นี่
อืมไม่เสียดาย
ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ พี่เขาตอบอย่างเร็วเลยปุ๊บเรียกว่าเฮ้ยเขามาขอเบอร์เราก็จะนอนอยู่แล้วอ่ะไอ้พวกนี้
ผมว่ากำลังจะนอนเหมือนกัน
นี่เขามาพี่เขามาตั้งแต่เมื่อวาน ดูยากเลยนะ
ยากมีเก๊เยอะ
ใช่แต่
ดูหลายอย่าง
แล้วก็ต้องมีตรงนี้ไขแล้วก็มีตรงตรงนี้
ขอดูหน่อยพี่
ใส่อันนี้ได้ไหมพี่
ไม่ไม่เป็นไรมีมีมีซองไหม เอาพี่จะเอาสดใช่ไหมครับ
เอาสด
ก็วันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เช่าเป็นที่เรียบร้อยคุยกับคุณพี่เขาก็มีเหรียญพระเจ้าตากนะครับ หลวงปู่ทิมแล้วก็รูปหล่อพระเจ้าตาก แล้วก็ปู่ค่ำ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อคง แล้วก็นี่มีสององค์ ใครอยากจะปล่อยพระนะครับ ก็ส่งภาพมาที่ แอท ไซน์ เอ็ม โอ หกห้าหกห้า นะครับ หรือเพจโมดอยแม่ปั๋งรับเช่าพระนะครับ ส่งภาพมาคุยกันก่อน แล้วก็ใกล้ไกลยังไงจะพยายามไปนะครับ ถ้าราคาตรงกันหรือว่าหน้าพระตรงกัน จะพยายามไปให้ทั่วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ